อุ้ย
เอาล้างให้เหรอ อืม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 
ฮะ
เขาก็ต้องบอกว่าอะไรมั่งรู้
ฮะ
บอกว่าวันนี้วันอะไร
วันพ่อแห่งชาติ
คือความจริงวันเนี้ยมันต้องเป็นวันเกิดนะหนูถึงกลับมาหนูอุตส่าห์เซอร์ไพรส์ให้ป๊าป๊าก็อ่ะลองล้างให้ก็ล้าง ล้างสะอาดเหม็นมาลูกป๊าป๊าเพิ่งทำงานมา น่ารักจังอาชีไปไหนอาชีอ่ะ
อาชีอยู่บ้านมาก
แล้วเอาเอาตีนขึ้นมาดมด้วย
อ่า
เออไม่เพิ่งไปล้างมาแล้วรอบหนึ่งล้างสบู่ด้วย เออ แล้วบอกว่าอะไร
อุ้ยมันเปียกอะ
อ่ะแล้วบอกว่าอะไรแล้วบอกว่าอะไร อ่ะหนูบอกว่าอะไร
ฮะ
หนูบอกหนูต้องบอกว่าอะไร
อะไร
ป๊าป๊าหนูรักป๊าป๊าใช่ไหม
อืม
รักเปล่า
ฮะ
โอเค อันนี้น้ำนี่น้ำแต่แต่โอ้โห ขอให้ฮารุเป็นเด็กดีนะคะ อ่ะพอเช็ดเช็ดขาให้ป๊า
เอ๊ะมันเปียก
อือวันนี้นะครับนางกลับมานะครับนางบอกว่าป๊าป๊า รีบกลับมาวันนี้หนูจะเอาอะไรให้นางก็อุตส่าห์ไปเอาผ้ามาคลุม คลุมไอ้กระมังแล้วก็มีน้ำนางไปยกอะไรมาเรียบร้อยเลยเอาผ้ามาคลุมกะจะเซอร์ไพรส์ไงแต่เราเห็นก่อน เราก็เลยรีบขึ้นไปล้างขา
อะไร
ล้างขาล้างสบู่อะไรลงมาให้นาง แล้วนางก็ ถามว่าเอากระมังไหนมานางก็เลยบอกเอากระมัง
โอ้โหจริงด้วย
กระมังล้างจาน
จริงด้วย ตีนคนเหมือนจริงด้วยมันมีแมลงวันเนี่ย
เอากระมังล้างจานมาเดี๋ยวกูต้องไปซื้อกระมังใหม่อีก
เนี่ย ดูดิมีแมลงวันเนี่ยเห็นป้าลอยลอยลอย
เอ อ โอเคจบยังเนี่ยจบยังลูก
ฮะ
จบยัง
มันเปียกหมดเลย
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปทิ้งให้เช็ดด้วยเช็ดพื้นด้วย อือหือจุบยังอ่ะจุบยังวันนี้ดิ
อย่าเพิ่งจบ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
อ่ะแล้วทำเหลืออะไรอีก
อย่าเพิ่ง
เร็วๆอ่ะเร็วๆเร็วๆ เหลืออะไรอีก
เอา มีการ์ด
อ๋อมีการ์ด <laughs> มีการ์ดซ่อนด้วย โอ้ย โอ้โห มีหน้านะทำไมไม่เอาผ้านั้นนะ
สวยปะ
โอ้โหสวยที่สุดเลยเนี่ยมายืนตรงนี้ดิ
<laughs>
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยหนูรักคุณพ่อมากๆระบายเองไหมเนี่ย
ใบเอง
โอ้โห
แต่หนูนึกว่าเป็นขนมปังไง
เดี๋ยวป๊าป๊าจะเอารูปหารูปนี้มาที่ป๊าป๊าเคยป้อนนมหนูอะ รักป๊าป๊าปะ
ฮะ
รักไหม
รัก
<laughs> ไอ้ลูกพ่อ
ขอได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ค่ะหนูเหนียว
เอาไปล้าง
<laughs> เย็น
จุบนะจุบจุบจุบที่หนึ่งจุบที่หนึ่ง
เย็นฉ่ำ
อืมสุดยอด
เย็นฉ่ำเลยดูสิ
ฮาชิไปไหนไปเรียกฮาชิมาด้วยเร็วๆไหนฮาชิมันเอาการ์ดซ่อนไว้ไหน